A person who, a thing that หรือ which Relative clause 1 A person who, a thing that หรือ which นำเสนอประโยคสัมพันธ์ ซึ่งใช้เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำนาม ประโยคสัมพันธ์เหล่านี้สามารถช่วยบรรยาย อธิบาย หรือระบุคำนามได้ชัดเจนยิ่งขึ้น การใช้ who, that หรือ which จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรากำลังอ้างถึง และประเภทของข้อมูลที่เราต้องการเพิ่ม เมื่อเราพูดถึงคนหรือกลุ่มคน เราใช้สรรพนามสัมพันธ์ who เพื่อแนะนำประโยคสัมพันธ์ เมื่ออ้างถึงสิ่งของหรือวัตถุ เราสามารถใช้ that หรือ which เป็นสรรพนามสัมพันธ์เพื่อแนะนำประโยคสัมพันธ์ ตัวอย่างที่ 1 A person who works hard will succeed. คนที่ทำงานหนักจะประสบความสำเร็จ 2. A thing that make me happy is spend time with my family. สิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขคือการใช้เวลาร่วมกับครอบครัว The people we met the hotel you stayed at Relative clause 2 The people we met และ The hotel you stayed at เป็นตัวอย่างของประโยคสัมพันธ์ในรูปแบบย่อหรือไม่เป็นทางการ โครงสร้างเหล่านี้บรรยายบุคคลหรือสิ่งของในลักษณะที่กระชับกว่า เมื่อเทียบกับรูปแบบประโยคสัมพันธ์แบบเต็ม The people we met เป็นประโยคสัมพันธ์ที่ถูกย่อหรือย่อลงมาจากประโยคที่มีรายละเอียดมากขึ้น เป็นตัวอย่างของประโยคสัมพันธ์ที่กำหนดความหมาย ซึ่งให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับผู้คน The hotel you stayed at เป็นตัวอย่างหนึ่งของประโยคสัมพันธ์แบบย่อ ในที่นี้โรงแรมจะถูกปรับเปลี่ยนโดยประโยคคนพัก ซึ่งเป็นประโยคสัมพันธ์แบบกำหนดความหมาย ตัวอย่างที่ 1 The people we met at the party were very friendly. คนที่เราพบที่งานปาร์ตี้นั้นใจดีมาก 2. The hotel you stayed at last summer was amazing. โรงแรมที่คุณพักเมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมานั้นยอดเยี่ยมมาก At 8 o'clock on Monday, in April. At 8 o'clock on Monday และ in April ใช้เพื่อระบุเวลา แต่สำนวนเหล่านี้แตกต่างกันในแง่ของความเฉพาะเจาะจงและระดับของรายละเอียด สำนวนเหล่านี้แต่ละสำนวนจัดอยู่ในหมวดหมู่ของคำบุพบทแสดงเวลาที่แตกต่างกันและใช้ในบริบทที่แตกต่างกัน At ใช้เพื่ออ้างถึงจุดที่เจาะจงในเวลาโดยทั่วไปเป็นชั่วโมง นาที หรือเวลาที่แน่นอนใดๆก็ได้ On ใช้เพื่ออ้างอิงถึงวัน วันที่ หรือโอกาสที่เฉพาะเจาะจง คำว่า in ใช้เพื่ออ้างถึงช่วงเวลาที่ยาวนานขึ้น เช่น เดือน ปี ฤดู หรือศตวรรษ ใช้เมื่อต้องการพูดถึงช่วงเวลาทั่วไป ไม่ใช่หมายถึงวันที่หรือช่วงเวลาที่เจาะจง ตัวอย่างที่ 1 I will meet you at 8 o'clock. ฉันจะพบคุณตอน 8 โมง 2. We have a meeting on Monday morning. เรามีการประชุมในเช้าวันจันทร์ 3. The concert is in April, so we should buy tickets soon. คอนเสิร์ตจะจัดในเดือนเมษายน ดังนั้นเราควรซื้อบัตรเร็วๆนี้ From to until since for การใช้ from ใช้เพื่อแสดงจุดเริ่มต้นของการกระทำ เหตุการณ์ หรือช่วงเวลา การใช้ to ใช้เพื่อแสดงจุดสิ้นสุดของการกระทำ เหตุการณ์ หรือช่วงเวลา ใช้ until เพื่อพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจนถึงจุดหนึ่งในเวลานั้น มักใช้กับคำกริยาเชิงลบเพื่อเน้นระยะเวลาของการกระทำนั้นๆ การใช้ some ใช้เพื่อแสดงจุดเริ่มต้นของการกระทำที่ยังคงดำเนินต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันหรือจุดในอนาคต การใช้ for ใช้เพื่อแสดงระยะเวลา หรือความยาวของการกระทำหรือเหตุการณ์ มักใช้บอกระยะเวลาที่บางสิ่งเกิดขึ้น ตัวอย่างที่ 1 The shop is open from 9 a.m. to 6 p.m. ร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น 2. I will stay at the party until midnight. ฉันจะอยู่ที่งานปาร์ตี้จนถึงเที่ยงคืน 3. She has been living in New York since 2015. เธออาศัยอยู่ในนิวยอร์กมาตั้งแต่ปี 2015. 4. I bought a book for my sister. ฉันซื้อหนังสือให้น้องสาวของฉัน Before, after, during, while คำว่า before, after, during และ while เป็นคำบุพบทและคำสันธานที่ใช้เพื่ออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างเหตุการณ์หรือการกระทำในช่วงเวลาหนึ่ง คำเหล่านี้ช่วยแสดงให้เห็นว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นเมื่อใด โดยสัมพันธ์กับเหตุการณ์หรือการกระทำอื่น Before ใช้เพื่อแสดงว่าสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก่อนสิ่งอื่น After ใช้เพื่อแสดงว่าเหตุการณ์หรือการกระทำบางอย่างเกิดขึ้นช้ากว่าเหตุการณ์หรือการกระทำอื่น ๆ During ใช้เพื่อแสดงว่ามีการกระทำเกิดขึ้นภายในกรอบเวลาของเหตุการณ์อื่น โดยหมายถึงช่วงเวลาที่บางสิ่งเกิดขึ้น While ใช้เพื่อแสดงว่ามีการกระทำหรือเหตุการณ์สองอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกัน กล่าวคือเวลาเดียวกัน ตัวอย่างที่ 1 I always have a cup of coffee before I start working. ฉันดื่มกาแฟทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มทำงาน 2. We will go to the cinema after dinner. เราจะไปโรงหนังหลังจากทานอาหารเย็น 3. She fell asleep during the movie. เธอหลับระหว่างดูหนัง 4. I listen to music while studying. ฉันฟังเพลงขณะกำลังเรียน